สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เอ๊ะคุณลูกค้าจะมาตอนไหนนะใกล้จะถึงเวลานัดแล้วด้วย สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับช่างทำเล็บบีกมลาสค่ะกำลังรอลูกค้าประจำสิคะยังไม่เห็นวี่แววเลยอุ๊ยสงสัยลูกค้าเอ้าไม่ใช่นี่ใครนะเนี่ย อ้าวสวัสดีจ้าเพื่อนสาวว่าไงจ๊ะแก ฮะชวนไปตีเหรออาจจะยังนะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วฉันเสียอาการขึ้นมาสติไม่ครบแล้วเผลอทำอะไรแผลงๆแล้วเกิดมีคนถ่ายคลิปไปลงโซเชียลอีกฉันอายนะแก อ่ะและอีกอย่างช่วงนี้เข้าพรรษาด้วยสาวสังคมแบบฉันอยู่ในช่วงงดดื่มจ้ะขอบายนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้ยทุกคนคะตอนนี้สายตี้แอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะไม่เก๋แล้วนะคะต้องตี้แบบสาวสุขภาพดีสิจ๊ะ หากเพื่อนๆ คนไหนเป็นสายตี้แล้วอยากสุขภาพดี บีแนะนำให้ลองเปลี่ยนมาดื่มเครื่องดื่มแบบไร้แอลกอฮอล์แทนค่ะ เข้าไปดูสูตรเครื่องดื่มม็อกเทลแบบคน taste ดี ที่สสสเขาแนะนำให้เป็นตัวช่วยสาย hang out มีถึง 4 สูตรให้เลือกดื่ม อร่อยแล้วได้สุขภาพดีด้วยนะคะ สูตรแรกต้มยำม็อกเทล ขับสารพิษจากตับแก้ช้ำใน สูตรต่อไปลาเวนเดอร์เฮสได้โปรตีนจากไข่ขาว ส่วนอัญชันช่วยลดความดัน สูตรซิสซี่จินเจอร์ลดการอักเสบกระตุ้นภูมิต้านทาน สูตรแฟรปเป้ครันช์ม็อกเทลส้มปั่นพลังจี๊ด วิตามินซีสูง จากส้ม 2 ชนิด แถมมะนาวเพิ่มความชุ่มคอ แต่จะให้ดีนะคะ สายตี้อย่างเรางดดื่มไปเลย หากิจกรรมอย่างอื่นทำร่วมกับเพื่อนกับครอบครัวดีกว่า ไปออกกำลังกายไปเข้าวัดทำบุญ ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีใช้เวลากับคนรอบข้าง สมองก็ได้พักฟื้นฟู ใช้โอกาสช่วงเข้าพรรษานี้เริ่มเลยค่ะ ชวนตัวเองมางดดื่ม งดเหล้าเข้าพรรษาคุณทำได้เลิกเหล้าโทร 1413 ค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้จะทำกิจกรรมอะไรดี มาทำเล็บกับเจ๊ก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนจะมาเนี่ยดูสภาพอากาศกันสักหน่อยไหมนะว่าที่ไหนจะมีฝนตกบ้างนะคะ เริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยในวันพรุ่งนี้ฝนตกได้ 20% ของพื้นที่ค่ะ อาจจะตกได้แถวตอนบนของภาคนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาค่ะ ภาคอีสานฝนตก 40% ของพื้นที่ตกกระจายในหลายจังหวัดตามที่เห็นอยู่นี้ อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศา ภาคกลางฝนตก 30% ของพื้นที่ที่นครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิสูงสุด 36 องศา ภาคตะวันออกฝนตก 30% ของพื้นที่ที่ปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองและตราด อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาค่ะ ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตก 20-30% ของพื้นที่ตามจังหวัดที่เห็นอยู่นี้ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศา ทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตร ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก 30% ของพื้นที่ส่วนมากตกบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิสูงสุด 36 องศาค่ะ โอ้ยตอนนี้คุณลูกค้าอยู่ไหนคะเนี่ยถึงเวลานัดแล้วอ้าวนู้นเดินตัวเปียกมาแล้วเอาอาบน้ำมาทำไมมาทำเล็บโอ้ไม่ใช่คงโดนฝนมาอุ้ยตายแล้วไปดูแลลูกค้าก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณลูกค้ามานี่โอ้ยตายแล้วจะทำเล็บทั้งทีตัวเปียกมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยหาผ้าขนหนูก่อน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ